สาัดีและสวัสดีเลอพ่อแม่พี่น้องและเอฟซีทุกคนเนาะเป็นยังดีตอนรับเข้าสู่ซองของสารละน่อยอินดี้อีกแล้วเสียงเกาเสียงเคยเด้ยทุกคนเลยมันนี้สารละหน่อยัะพาทุกคนมาหาทางสาวสดผู้นึ่งเนาะซึ่งสารละน่อยกับเคยมาหาจากเคือทุกคนเลยก็มาเป็นครั้งแรกว่า,าซันจะสื่อเสียงน้าเปินสารละหน่อยก็ยังบุทันหูเนาะหูแต่ว่าเพิ่นเปิดใจหาคนคุยหรือว่าคันว่าเป็นไปได้กัอยากไะไรคููจริงพุ่นแหละเนาะโดยก่อนสิไปหาทางสาวสดเฮาก,กับฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาระนอยในเด้อเพื่อให้สาระนอยได้มีกำลังใจได้เห็ุคิปต่อไปเนาะโอเคเนาะทุกคนไปหาสาโสดเขาเลยโดยสบายดีโดยก่อนอื่นก็อยากให้ทางสาโสูตรเขาแนะนำตัวเนาะโดยชื่อคำพิงโดยมีอายุจังปีเนาะชาวปีอ๋อชาวปีเนาะฉันขออนุญาตอิ่นเพิ่นทั้งน้องเนาะโดยอ่าไม่นี้มาพบมาพบกันเป็นครั้งแรกเนาะ เพราะว่าทางจา้าระนหน่อยก็บ่เคยมาจาักเทื่อว่าซั่นจ้ะอืมเออะไรผู้นางนํานี่เด้ไผยนอกลูกชายโอ้ลูกชายบ่สบายดีครั้ง <laughs> สบายดีเฮ้ <laughs> ห์ห่นอายกล้องทุกคนเลย <laughs> โดยอ่ามาพบมาพอกันในครั้งนี้ก็คือเปิดใจเป็นรอบที่2แม่นบ่โดยอืมคือว่าเปิดใจเป็นรอบที่สองเนาะว่ารอบแรกอันนีเรื่องเข้ามาแล้วก็เลยปิดอ๋บอบ่แม่นว่ามีคนคุยบ่บ่ ก็คือ,อยังบทันมีคนคุยแต่ว่าปิดใจอ๋อสาเหตุก็คือบอกอะไรบอเป็นอย่างคือปิดใจมันแบบมีเรื่องว่ามีคนอีกคนนึงอ่ะเขาหึงโอ้เลยเลยคนที่เป็นเอฟซีนะโดยเขาโทร่ไปทร่ไปหาอีกคนหนึ่งว่าเฮ้ยมัต้องม่ใไหม้มายุ่งกับคนนี้แล้วนะโอ้โดยด็ด เล็กกูเพิ่นว่าโอ้เพิน่นว่ะนี่ยน<บ>ี่ท่าคู่เลยวกคู่อ่าเออกูรู้นะที่มึงอยู่อยู่ใส่อยู่ใส่แบบนี้นะเพิ่นว่าโดย<อ>ที่นี่ก็ได้นี่ก็ได้ย่านคือกันด้โดย <laughs> ท่องเที่ยวแบบหอคุยไปคุยไปเลยย่านคนตามมาตามยังมากนะ็เลยจะตัดใจปิดใจนะเนาะโอ้อันนี้ก็คือเป็นเหตุผลที่แท้บ่แมนว่ามีคนโอคนดมเนาะอือก็คือหูบบ์แบบเพิ่นเป็นทางเป็นภัยอยู่ใส่ก็เพื่นเ่เป็นคนไทย โอ้คือทางน้องนี่เคยคุยน้าเพิ่นบ่ะกะคุยกันคุยแบบยังบ่ถึงมือเลยนะคุยแค่คืนเดียวอ๋อโดยโดยก็ตื่นตื่นเช้ามานโม่ใหม่ก็ได้ยินเขามีอีกไอคนที่เขาถึงขู่อเขาโทรมาโดยอ้าวหนูมีคนคุยแล้วเหรอหนูมีแฟนแล้วทำไมถึงมาเปิดใจเขาอ่ะนี่ก็เรื่อยยังไม่มีนะเดี๋ยวเขาก็่ไม่มียังไงเขาโทรมาคุยพี่อยู่เขาโดยนี่ก็เรว่าเแบบถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ต่อไปก็จะปิด โดยมั้งแกย่านอีกนึงย่างโดยก็คือทางอ้ายเป็นกับคนขางแบบว่าบอลีปันไดเนานะอ<ม><ม>ืมก็เลยตัดชินใจปิดใจไปก่อน<ม><ม>อ่ามารอบนี้อ่าเปิดใจก็คือจังไรสเปกได้ตังไวบ้บ่มแล้ีอยู่หนหนอะไรต่อแ <laughs> นวไรนเนาะสเปกทางน้องนี่แต่คนแบบว่าเออคนขยันขันแข้งอะไรโดยเรื่องหน้าตากับบมี่หรอก แต่ว er> ่าโดยโดยทางเคงเหตุเฮ็ดงานได้นะโดยเออก็คือทางหน้าตานี่ไม่ได้จํากัดเนาะโดยโดยทางอายุนี่ได้จํากัดบ่อายุก็พอประมาณสี่สิบกว่าสามสิบกว่าแบบนี้เออก็คือว่าไงไงคือสามสิบคือหาสี่สิบหาสิบไรบ่หาสิบก็คุยกันไปลองเบิ่งงทางสิได้บ่ได้โดยโดยก็คือลองคุยกันเบิ่งก่อนเนาะ เพื่อคุยกันถูกอกถูกใจกับโบเน่เนาะเพราะว่าในอนาคตเขาก็ว่าบ่ไร้ว่าจะนะโดยโดยเมื่อนี้ทางน้องนี่เจียวเขาเจียวน้ำได้แล้วบอ๊ะยังงลูกยังบออันตอนนี้ก็คือพักเที่ยงบอ๊ะโดยกินข้าวกินน้ำแล้วบอกินกินแล้วอืมได้ยังน้อกินอี๋สือปลาทูตะวันเออโดยโดยอันขอเนื้อถามน้องดุจใจหน่มีอายุจะปีเนาะ สามปีอืมสามปีคือเพันยังบม่ได้เฮียนบ่ยังเฮอยังน้อยอยู่เนาะยังแบบว่ายังปล่อยวางบ่ได้ซะเนาะโดยโดยก็คือมามาถึงเรื่องเปิดใจเนาะตั้งแต่เปิดใจมาเป็นรอบที่สองนี่ยมีคนโอบคนลมอยู่บ่ยังบ่ทันมีเลยอ๋อก็คือยังบ่มีได้บ่อ๋อโดยโดยก็คือว่าคือว่าบ่มีเนาะเป็นหน้าไหนคือแบบ เลือกที่แบบว่าหน้าตาบ่ได้ว่าเลือกที่จะตอบก็ตอบเบิดอยู่นะอือคนทักมาเฮาก็ตอบเออบางคนเฮาก็บางคนเว้าอนนัเฮาก็บอกเขาว่าเออานูไม่คุยด้วยแล้วก็บอกเขาอยู่นะอือดอคนที่ตอบตเบิดคนน่แหละตอบบ่ตอบ่ะอืก็คือส่วนใหญ่ก็สิตอบบูคนเนาะแต่ว่าแต่ว่ามันมัน เวลาตอบว่าโทรศัพท์มันกระดิ่งแยกเดนเขาก็เลยตอบจะไม่ตอบเลยคนหนึ่งนะอ๋อเดลอยเลยแตคือทางน้องนี่ก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะอือจีทุกคนกับบัากันเด้อเนาะเพราะว่าทางน้องเพป็นเนี่ยก็เกี่ยวเขาเกี่ยวน้าเนาะเพื่อเละแล้วเขาแล้วน้าเพื่อแต่จังหวะกันทุกคนเลยโดยาะว่าให้กังเว้นเห็ดเวี้ยบกันคืนมาแบ็ดลอยเดียวแบบเล่นแค่เดียวพอน้ำม่วงชุ่มมงนั่นกับเบิดแล้วอ๋อแมนเลยเนาะก็คือทางน้องนอนหน้าบอ เราซื้อ่งทางหน้าน้องกับบุมีไฟฟ้าเนาะมันก็นแน่นอนอยู่แล้วทุกคนเลยเพราะว่าแบตกับมือหนึ่งมันกับคสามารถที่แบบว่าอยู่ได้สองสามมือเนาะโดยโดยทางดุกซายคนกันกนาะทุกคนเคนห่วงแม่คนเบิร์ตเนาะคือบอยิ้มบอร์ยังนะครับเนาะเออมีซื้อเนาะใดเนาะนี่ซื้อผ้ากินซื้อหมวนเนาะทุกคนซื้อผ้ากินอืทางแม่ก็ซื้อคำพิงเนาะน้องคำพิงเหมืนว่าเออ โดยจะเปิดใจรอบนี้ก็อยากไล่คนที่แบบว่าจริงใจเนาะจะฮักแท้ขนาดเนาะแบบว่าอยากไล่ทั้งผู้นำผู้พาหาภาษังทั้งน้องกัาก็ฝากถึงทุกคนเนาะเอฟซีที่แบบว่าสิขามาหาทั้งน้องเป็นกันแบบว่าร้อยลูกร้อยเมียมากนี่ก็คุ้ยอยู่บอกแบบบุ้ยเนาะเลกันว่าร้อยลูกร้อยเมียมากกับบุ้ยเนาะเอาที่แบบว่านุ่มโสด โสดแบบว่าโสดสนิทเลยหะนะทุกคนโดยอ่าแล้วอันได้ตั้งไว้บว่าต้องเป็นหนุ่มไทยหรือหนุ่มดาวหรือว่าต่างประเทศก็ได้ก็ปร่ได้ตั้งประเทศกได้แบบว่าก็คุยกันแบบไหนก็ได้โดยก็คือแบบไหนก็ได้นะเข้าใจกันอะไรอะไรโดยโดยอ่าสมมติว่าเนาะคุยกับหนุ่มไทยถึงขั้นว่าผูกไม้ผูกมือแบบผูกแขนกันกินรองแบบนี้ฮะนะ คือสมุติว่าทางผู้บ่าวเอาเพลินเฮียงให้ทางน้องไปอยู่น้ำนี่ไปบอชฉันไปนี่อ่ะงงๆเลยเพราะว่าถ้าเขาคุยกันเองไปแล้วมันหั่ายอันนี้เองมันเ่ะลองคุยกันเบิ่งเนาะว่าสิไปหรือเพิ่นสิมาเนาะอืมโดยโดยก็คือยังแบบอนาคตยังบอกบ่ได้เนาะลองคุยกันไปก่อนอ่าเพื่อคุยกันถึกอกถึกใจทางน้องอ่ะสิไปอยู่น้ำกับมี่เนาะอ้อโดยโดยก็จังได๋มื้อนี้ ขออนุญาถามเนาะทางน้องนี่นะเป็นลูกคนที่เท่าใดเนาะคนที่สามโอ้แตยังมีน้องอยู่บอไม่เออโดยโดยทางน้องมีพี่น้องจ้าคนเนาะทั้งเป็นมีไอ้อีกสองคนอืมไอ้สองน้องผู้หนึ่งน้องผู้หญิงผู้ชายเนาะผู้ชายเออก็คือทางน้องนี่เป็นคนที่สามเนาะโดยจะขออนุญาถามทางน้องนี่ก่ะเคยแบบว่าแต่งงานมาแล้วเนาะแล้วก็มีลูกหนึ่งคนอ่า นมที่ส <Wha> ีขาวมากก็ต้องหับในสิ่งที่น้องเป็นเนาะโดยกะบ่ว่ากันแบบว่าตัวให้นมเขาเป็นพอห้างลูกติดหรือพอหม่กะหับไรบอหับได้อือโดยโดยกะหับไรเนาะบ่ว่าอย่างเนาะขอแค่ว่าร่มกันแล้วถูกอกถูกใจกันน้อยชั้นทุกคนเลยอือทั้งน้องเป็นกันง่ายๆคือแบบว่าบางคนนี่กะตั้งเป้าไว้ได้ทุกคนเลยแบบว่าเออต้องอายุเท่านี้เด้ออ่า หน้าตาบางคนเนาะแต่ทางน้องคำพิงค์เพอนนี่กอะบ่ได้ตั้งอะไรซะคือทุกมือนี่จังไดนแบบยังบ่มีคนแบบว่าถูกอกถูกใจเลยบอกแต่ยับอมีนะเดี๋ยวบแม่นว่าน้องแบบเลือกอีหยังเนาะคือบ่มีเข้ามาเนาะกว่าเลือกอะเลือกแม่ไหาบางคนก็บแบบบางคนก็เว้าแบบคือโรคจิตอีหยังคืออะไรนะบางคนก็ว่าเอออวดอวดนั่นอวดนี่ โดยมันบ่ิษัทปนบข่าสเปกกันนะแมนเออคือแบบว่าบางคนทักมาหาน้องแบบคล้ายๆเหมือนโรคจิตเนาะอ่าบริษัทสะทางน้องกับบอมักเนาะอ่าบางคนทักมาแบบอวดแบบว่าอวดรวยบ่ดดอวดนั่นแหละแมนก็อวดแบบอวดรวยเออมีนั่นนะมีนี่นะโดยมันแบบมันเหมือนแบบหล่อซื้อเฮามากกว่าโดยโดยแค่นี้อ่ะเลยตอบไปบ้าง ถึงสิมีถึงสิมีหรือบ่มีก็แค่แบบเฮาคุยกันเรื่องอื่นโดยกับ่ว่ากันเนาะคันว่าบ่มีกัคันว่าเฮ้าหักกันแล้วกับ้าหาพาสางเนาะเดี๋ยวมันก็มีเองทุกคนเลยบ่ม่นว่าอันทั้งน้องเป็นเกษียนเก่เงินขนาดนั้นเนาะโดยบางเงินบางสิ่งมันก็ซื้อได้เนาะบางอย่างมันก็ซื้อบ่ได้ทุกคนเลยก็ให้เขาโกเาใจกันเนาะโดยสําหรับคนใหที่แบบว่า สิสนใจอยาาคุยน้ำนองนี่นะน่องยังแจกเฟซแจกลยอยู่บ่กระยังแจกปกติเนาะก็คือลายกระดิ่นบอกระมือมีแต่เฟซบ่เบร์โทรได้นองแจกอยู่บอกระโดยโดยก็คือน่องแจกในซองบดกรว่าหลังไม่โดยโดยคันว่าสีแจกในซองแตืทว่าเลยเนาะโรคจิตมันดายว่าฉันจะ คาอการก็ไทยโดยเปิดใจครั้งแรกแหละไทยเดให้หากล้องเด้และวีนี่กงมีความรรกจิตสูงขม่าไหลโดยก็คือแบบว่าคันว่าหันบผัคันเฮาบ่คัดเลือกให้กะมันสีมีแต่คนรกจิตเนาะอ่าสำหรับนุ่มๆคนใดที่แบบว่าอยากคุยน้ำน้องเพิ่น่ะก็สามารถติดต่อมาหาสาวราน่อยโดยตรงเลยเนาะ อ๋อบว่าสิเป็นเฟซหรือเบอร์โทรน้องเพิ่นก็ยินดีแจกทุกคนเลยอืมก็ลองคุยกันไปเบิ่งเนาะโดยทั้งลูกชายได้กินข้าวแล้วบ่เนาะคือบ่ยิ้มแท้หำอายเอออายเพาะเนาะขออนุญาตถามเนาะเลิกกันเป็นคนเก่าหรือหลุดระเ้อหลุดแล้วประมาณบอกเลยรบ้างเดือนโอ้สามสี่เดือนเนาะก็คือสาเหตุที่เลิกกันนี่เป็นเพราะอย่างเนาะ มนันเมันบขเข้าใจกันโดยโดยเหตุผลก็คือบ่เข้าใจกันเนาะเออแตคือแบบว่าใส่ชีวิตคููกับเพิ่นนี่จะปีสามสี่ปีแตใส่ชีคือเพิ่นประมาณสามสี่ปีเนาะ้วก็เพึ่งมาเลิกกันประมาณสามสี่เดือนอโดยว่าเหตุผลที่แบบว่าบ่เข้าใจกันเนาะเพิ่นกัระวังที่อยู่น้ำกันนะเพิ่นก็ดูแลน้องดีอยู่บ então, ่ กันอโดยคือสวยกันเหตุเนาะโดยที s okay. <s ่ว่าสาเหตุที่เดิกกันกะย้อนความบอกข้าใจกันเนาะก็เลยมาเปิดใจครั้งนี้ก็คืออยากไล่คนที่แบบว่าเขาอกเข้าใจเขาเนาะโดยมีอย่างก็ให้ปรึกษากันวาสานษาบอกคิดตัวกันเนาะโดยโดยการที่ห้อสีใใจชีวิตครูวาฉันสาเากะจริงใจต่อกันเนาะคนว่าผู้หนึ่งจริงใจผู้หนึ่งตัวมันก็สิไปกันบอรอดว่าสันษาทุกคนโดย ทางน้องจ้ะอยากไรผู้นำพาเนาะเอสินอนบ่เฮาโอ้ยทางลูกชายเพิ่นก็อยากนอนเลยทุกคนเลยใกล้ลลลสิสแล้วแล้วบ่เก<ม>ี่ยวข้าวนี่ใกล้สิแล้วแล้วยังนาสองหายยังสองหายเกี่ยวอีกมื้ออื่นก็แล้วแหละเนาะออืโดยแล้วก็เนี่ยทำทางงานครอบครัวนอกน,นี่นะ่ะอยู่ในแบบว่าคันใดเนาะด้วยหรือว,ว่าทุกเนี่ยดีว,ยว่าอันบการก็นน่ถึงคันที่ว่า ทุกเนี่ยโอ้ยมันแบบถ้าว่าเชื่อว่าขันกลาง c o ่ e แม่นเพราะว่าตัวเองจะไม่หนีไม่สินอีกนะโอ้โดยโดยคือทางน้องมีหนีบอกหนีอย่งน้หนีเอายืมมาเป็นเป็นพ่อเป็นพ่อแม่ออคือทางทั้พ่อเป็นบสบายบอกโอ้บอกเลยบวันหนีเท่าไรประมาณประมาณห้าหมื่นโอ้ประมาณห้าหมื่นคือยังไ่ได้ใส่เลยบ่ คือทุกมือนี่ทางน่องก็ติดเกี่ยวเขาเนาะไวสิไปหาเงินมาใส่ก่ะอืมก็คือตอนนี้ทางเขาพอเพิ่นอยู่ดีมีแห้งแล้วบ่แบบว่าหายแล้วบ่พะยะที่เิ่นปิ่นตอนนี้ก็แบบฟังเทื่ยวกันเพราะว่าอยากเป็นเหมือนกันขึ้นมาอีกนะอ๋อโดยโดยตอนนี้แม่ก็ยังเป็นอยู่แต่ยังบ่ได้ไปรักษาโอ้แม่เพิ่นเป็นหยังเนาะตอนนี้น้โดยมะขรังเสื่อมเนี่ยมะขรังไตโอ้โดยโดยอันนี้ ต่ไล่อยู่เนาะก็คือยังไม่ได้ไปหักสามบอยังไม่ไปหาหมออ๋อโดยโดยก็เหตุผลก็คือยังบ่มีเงินเนาะอือมกลัวเงินกับเงินซานกัมีไฟฟ้าใช้อยู่บ่ไม่เพื่อนกับไม่ยู่อือโดยโดยคือทางเงานมีไฟฟ้าใช้อยู่เนาะพ่อแม่กับ่ค่อยอยู่ดีกัเป็นหนีหาเงินบออืมแล้วน้องนี่นะมีความฝันหรือกแบบว่า วันข้างหน้านี่อยากเหตุยังวันข้างหน้าโดยก็แบบทาเซนีจุ๊บเลยกับอยากเฮ็ดเพื่อนแล้วก็บเพื่อนหันใครพงบ้านเองโดยก็คือความฝันของน้องเนาะก็คืออันแบบแรกกับไซนีทางดูไซเป็นอยากนอนทุกคนเลยเป็นห่วงแม่เนาะเนี่ยเป็นบ่ยอมไปได้ทุกคนเลยอ่า เฝันนอนให้เอ็ซีแอนของซาลาน้อยเบิ่งเนาะเออด๋วๆคือท uh um> ุกมื่อฝันก็นอนแบบนี้บ่ะเวลานี่ป่ะฝันนอนเวลานี่เดยๆอันนี้ก็คือสิได้เวลาเฝันนอนแล้วเนาะเลยในอันความฝันของน้องก็คืออยากใส่หนีให้พ่อให้แม่เนาะในกับเห็ดเฮือนในกับเปิดทานผ้าเพื่อว่าอนาคตข้างหน้าลูกเขาก็สิได้สบายเนาะอืโดย๋วๆ อ่มามื่อกี้กะทางสาวลาหน้อยกะับรายละเอียดของเพิ่นกะบรายพอสมควรแล้วทุกคนเลยมื่อกี้กะคือสิบรบกวนเวลาทางน้องนี่โดนพอสมควรเลยแหละเพราะว่าต้งลูกเพิ่นก็บอย่างนอนเนาะโดยทางน้องนี่อยากฝากถึงนมๆที่สิเข้ามาอยู่บ่เข้ามาก็แบบกระโให้มา โดยแบบกระโคแบบคนที่หัใจห้อนเนาะแบบคุยกันไปโดนๆกอนนะโอ้โดยโดยเดี๋ยวนี้่วนไลน์เขาว่าเดี๋ยวมีแบบมีแต่ว่าอยากให้ไปอยู่น้ำเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นี่ก็บบโอ้โดยโดยมันเท่ายังบ่ฮู้ใจกันนั่นเลยโดยกระโคแบบขอเวลาก่อนขอเวลาคุยกันโดยเดียว่าศึกษาดูใจกันก่อนเนาะผมแม่มมาโทรมาปุ๊บเออจะมาอยู่น้ำข่อยเลยสิกับบ่ได้เนาะโดยอ่า มันต้องใส่เวลาแหละทุกคนเลย apology. คนเฮากะเป็นไปบ่ได้เนาะที่ว่ายังบุฮห้จักกันก็ให้ไปอยู่น้ำรก็คือฝากถือนมนมกะคือให้ใจเย็นเนาะแล้ก็โอลมกันไปเบิ่งก้นอ่าโดยอ่าสำหรับเมื่อนี้สาลาน่อยกะฝากอ c ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามในืาลาหน milk, ่อยในเด้อได้ก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะ โดยสําหรับคลิปนี้สาระหน่อยกะสิขอโจอลงก่อนเนาะทุกคนเนะาะเพราะว่าให้ทั้งน้องเพ่นนี้พาลูกชา้ไปนอนก่อนเนาะทุกคนโดยสาหรับคลิปนี้สาระหน่อยก็ขอกล่าวคําว่าสบายดียดโดยโอเคเนาะทุกคนเนาะทางสาระหน่อยก็ได้เข้าไปโอไปร่มน้าสาสดเพิ่นเป็นทีเ่เฮ้ยมอยแล้วนะเนาะเพิ่นก็นคือน้องคาผิงเ้อทุกคนเด้อซึ่งเพิ่นกะเคยเปิดใจไปแล้วครั้งหนึ่งนะเนาะเพิ่นก็นเลยปิดว่าสานะนอกจากว่ามีคนที่แบบว่า นิสัยบกคอยดีปันไดเนาะทุกคนเพิ่นก็เลยปิดใจไปก่อนและรอบนี้เพิ่นก็เลยมาเปิดใจอีกครั้งหนึ่งเนาะเผื่อว่าหาคนคุยหาคนโอ้คนลมเนาะโดยทางน้องเพิ่นก็นมีอายุ้าวปีเด้อทุกคนเด้อฝากทุกคนเนาะคันว่าอยากคุยอยากโอ้อยากลมน้ำน้องเพิ่นกน็สามารถทักแซตมาหาสาวหลานหน่อยทางส่วนตัวเนาะโดยเพราะว่าบริจกคสองทางในการแบบว่าในสองเลยทุกคนเด้อฝากทุกคนนะเนะาะเมื่อนี้ก่ะสมีเสียงลมในเด้อทุกคนเด้อเพราะว่า ลมขวนขางแห้งเนาะโดยกระแา่คามแม่พี่น้องเดอ้อกุไล่ก็แซก็ติดตามให้สารหน่อยนี่เดอ้อเพื่อให้สาระน่อยได้มีกำลังใจและเหตุคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้สารหน่อยก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี